สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็จะมา test นะครับ หมวก Sloth Hat นะครับ Sloth สักอย่างเนี่ยไอตัวขี้เกียจเนี่ยครับผม คุณสมบัติของมันก็คือ Sonic Blow นะครับ ผมเคยทำรีวิวไปแล้วแหละ แต่อันนี้มาให้ดูเป็นแบบคำถามคาใจของหลายๆคนนะครับว่า ถ้ามี Sonic Blow Level 10 แล้วจะออก Level 10 หรือเปล่านะครับ ซึ่งแอดผมก็อัพ Sonic Blow Level 10 อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอามา test ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยว Sonic Blow Level 10 ให้ดูก่อนนะครับ Level 10 เนี่ยของผมมันจะ miss กระจายไม่ใช่นะครับ อันนี้อายเขินเลย จะ damage ประมาณ 3,100 นะครับผม เดี๋ยวเราก็ตีให้มันSonic Blow ก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่ติดนะครับ เอาใหม่นะครับ เดินเดินใหม่ครับ ตีใหม่ครับ miss อีกเหมือนเดิมนะครับ ข้อดีของการ miss ก็คือมันตีต่อเองนะครับผมเห็นไหมครับ จาก 3,100 เมื่อกี้เหลือแค่ 2,200 นะครับ ถือว่ามันออกเลเวล 5 ตามคำอธิบายของมันนะครับผม นี่ครับ ออก Sonic Blow เลเวล 5 นะครับ ถึงมีเลเวล 10 ก็ออกเลเวล 5 นะครับ ไม่เหมือนกับการ์ดงูดำนะครับ งูดำเนี่ย มีเลเวล 10 ก็ออกเลเวล 10 นะครับผม สคริปต์ของไอเทมมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ รีวิวง่ายไหมจบเลยนะครับ โอเค ไหนๆก็รีวิวแล้วนะครับ ก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือที่คนชอบรำคาญกันเวลามันออก Sonic Blow ปุ๊บตัวเราจะยืนนิ่งใช่ไหมครับผม ซึ่งจริงๆเราตีต่อได้นะครับ แต่มันต้องมีจังหวะหยุดพักนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับผม ให้ตัวเลขสุดท้ายเนี่ยมันลอยหายไปนะครับ แล้วค่อยกดตีต่อนะครับ มันจะสามารถตีต่อได้ทันทีนะครับ ถ้าเราแบบโซปุ๊บกดเลยเนี่ย อันนี้มันจะไม่ตีต่อนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมกดเลยปุ๊บแม่งตายนะครับ เอาใหม่นะครับ หาเหยื่อก่อน เดี๋ยวเอาตัวนี้ นี่ ถ้าคุณแบบ พอออก Sonic Blow ปุ๊บนี่แล้วกดตีต่อเลยเนี่ย มันจะไม่ตีต่อนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับผม อ้าวมอนตายก่อนเลย นี่ครับปุ๊บ เมื่อกี้ไม่ติด นี่แหละครับ แอร์ใส่คีนะครับ เอามาตีเบิ้ลก็ ไม่ค่อยติดสิครับ ไหนว่า นี่ตีตีตี ติดติดติด ติดติดติดไม่ติด เอาไม่ติดอีกโอ้ ชีวิตมันเศร้านะครับผม ติดแล้วติดแล้ว นี่เห็นไหมครับ ถ้ากดออกปุ๊บแล้วกดตีต่อเลยเนี่ย มันจะยืนนิ่งเลยนะครับผม ซึ่งวิธีการที่ถูกต้องนะครับ เวลาจะให้มันตีต่อเนื่องนะ ก็คือรอให้เลขตัวสุดท้ายของ Sonic Blow อ่ะมันลอยเกือบจะหายไปก่อนนะครับผม แล้วก็สามารถกดตีได้เลยนะครับผม โอ้เยอะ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  เดี๋ยว ทำมาหากินก่อนครับ เรียบร้อยครับ ทำมาหากินเสร็จแล้วนะครับทำคลิปต่อได้นะฮะ ลอง ไม่ติดโถ นี่แหละครับ มีหมวกแต่โซไม่ค่อยติดนะฮะ เดี๋ยวทำไมไม่ออกสักที มอนตายเป็น10ตัวแล้วเนี่ย นี่ครับ นี่ให้ damage 200ที่มันลอยขึ้นมาหายไปก่อนนะครับแล้วก็กดต่อนะครับมันจะกดตีต่อได้เลยนะครับผม เวลาใส่หมวกนี้ก็จะไม่ค่อยหลับนะครับเพราะเราต้องคอยดูนะครับถ้าเกิดมา Sonic Blow เราต้องกดต่อนะครับจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะฮะไม่เหมือนกับหมวกอื่นๆครับ โอ้โหเยอะมาก เยอะมากลากทำมาหากิน นี่ครับใช้ skill แล้ว Sonic Blow ไม่ออกนะครับผมเหมือน คลิปพุกแดงอะครับใช้ skill แล้ว เล็กก็ไม่ออกนะฮะเพราะผมก็ใส่อยู่นะครับมันก็ไม่ออกนะฮะ นี่แต่ถ้าตีธรรมดาก็ออกอยู่แล้วมันก็บอกอยู่แล้วว่ามีโอกาส ที่ตีธรรมดาแล้วจะออก skill นะครับผมโอ้โหดงนี้ มีซากศพ รักชีวิตอย่าลากเยอะนะครับผม เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ นี่ครับไม่ออกมิดกระจายนะครับ นี่แหละครับมันเหมาะกับ สายเบิ้ล กาตาเบิ้ลแท้ๆเลยนะครับไม่ใช่กาตาสายแอดคีแบบผมนะครับมันตีมิดค่อนข้างบ่อยนะครับใช้ประสิทธิภาพมันไม่ได้เต็มที่นะฮะ หรือไม่ก็เป็น Rogue อะครับเพราะมีใช้มีด double attack อยู่แล้วนะครับได้ Sonic Blow เข้าไปเสริมก็จะทำให้ข้ามมอนเร็วขึ้นนะฮะ นี่ครับ นี่ครับรอให้เลขมันหายก่อนครับแล้วค่อยกดต่อนะครับถ้ากดปุ๊บ ออกปุ๊บกดเลยเนี่ยมันไม่ตีต่อนะครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครมีหมวก Sonic Blow นะครับ ก็เอาไปลองใช้ได้นะครับมันจะทำให้เราตีได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ต้องรอ เรียกว่าอะไร delay ของ skill นะครับผม มันลอง นิดเดียวอ่ะ นี่ครับให้มันลอยหายไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตีต่อนะฮะ โอกาสมันมีโอกาสที่เล็กออกพร้อม Sonic Blow นะครับ มันจะแรงเวอร์มากนะครับ เรียกว่าสมใจกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่มันก็โอกาสติดน้อยนะครับ ที่มันจะเกิดพร้อมกันนะฮะ แต่มันก็เพลินดีนะถ้ามันติด โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยิงไกลก็ออกนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าออกบ่อยแค่ไหนนะ ผมเคยเอาฮันเตอร์ไปลองแล้วนะครับ ก็ออก Sonic Blow นะครับผม ก็พอจะไขข้อข้องใจให้ใครหลายๆคนได้นะครับ เพราะหมวกมันค่อนข้างจะแพงมากนะครับ ถ้าเกิดซื้อมาแล้วไม่ work เนี่ยจะเสียดายตังค์นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed ของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ